ชีส 1 โล
ชีส 1 กิโล
ที่แรกในประเทศไทยนะของผมอะมันเป็นอะไรที่แบบคนไทยชอบมันจะมีความนัวหวานมัน
เปิดโลก
ขอลองก่อน
เอ้า
โคตรสดชื่นอ่ะ
อร่อยอ่ะ กูอยากเดินตรงไหนเรื่องของกูเนี่ยกูจะเดินวนรอบตัวมึงเนี่ย ทำไมอ่ะ
วันนี้เราจะมากินอาหารอุซเบกิสถานร้าน Fat Lamb จริงๆแล้วอ่ะคือลองคุยกับเชฟมาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนใหญ่อ่ะตัวอาหารเนี่ยจะใช้เนื้อแกะเป็นหลักก็ตามชื่อร้านนะ Fat Lamb ซึ่งเอยอ่ะเคยเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจกับเนื้อแกะ
ใช่แล้วเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับแกะเลยเว้ย
เอยอ่ะเคยกินอาหารที่แบบใช้แกะในการทำมาก่อนหน้านี้แล้ว
เป็น แล้วมันแบบ มันไม่ได้ฮะ
ความพิเศษอย่างหนึ่งของร้านนี้นะ เดินเข้าร้านมาเนี่ยไม่เจอเจ้าของร้านตัวจริงไม่เป็นไรนี่มีป้าย ตั้งเป็นรูปเจ้าของร้านเลยจริงๆ
ใช่
ถ้าไฟมืดๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
แต่ว่าร้านเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่แกะเขามีพิซซ่าชิคาโก้ป่ะ
ชิคาโก้มันเป็น deep dish พิซซ่าเป็นพิซซ่าแบบเป็นหลุม
ใช่ ชีสเป็นกิโลเลยป่ะเมื่อกี้ฟองไปดู
เป็นกระทะ
ทั้งหมดอะทั้งหมดคือชีส
1 กิโลอ่ะเป็นชีส1 กิโล
ใช่ก็เลยแบบว่าอยากมาลองดูว่ามันเป็นยังไงอาหารแบบนี้ซึ่งคือหน้าตาบอมก็ไม่ได้เหมาะนะที่จะกินอาหารอุซเบย์อะไรอย่างเงี้ยหน้าบอมต้องแบบเป็ดปักกิ่งหมูหันอะไรอย่างเงี้ยหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่หน้าอี้คือไปกินอาหารอินเดีย
ใช่เนี่ยหน้าใช่เลยคือโพกผ้าปุ๊บเหมือนเดะเดะเลยแขกเลยแขกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ไปดีกว่าขี้เกียจคุยกับมันแล้วกูเบื่อ
อะปะ
อันนี้นะคะทุกคนอันนี้ขอแนะนำก่อนอันนี้คือเชฟยาคูบค่ะนี่คือเจ้าของร้านนะคะที่เนี่ยทุกเมนูก็คือนี่มาจากคนนี้แต่ว่าตอนนี้เราจะมากินพิซซ่าก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จริงๆอ่ะเราจะมากินอาหารอุซเบกิสถานใช่ป่ะแต่ว่ามันหนีไม่ได้ก็คืออยากจะกินพิซซ่าร้านนี้คือพิซซ่าร้านนี้อร่อยมาก
ใช่ ใช่ ชิคาโก้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Chicago Style Deep Dish Pizza ครับ
เป็นแบบ ไอ้นี่ให้ดู
โอ้โห
นี
เฮ้ยคือมันจะยืดแบบนี้เลยนะ
่ ยืดมาก อันนี้ชีสกี่กิโลอะเชฟ
โลหนึ่งครับ
ใส่ชีส 1 โล
ชีส 1กิโล
ให้เชฟลองชิม
ชิมอาหารตัวเองก็ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหาครับ
อุ้ยอี้มันน้ำลายหกแล้วนะตอนเนี้ย
กินเสร็จเดี๋ยวต้องไป burn ออกอีก
วิ่งกี่รอบดีครับ
ใช้ลิ้นอย่างเดียว
คนมันแบบว่าจิตใจมันก็
จัง
จังๆคืออะไรฮะ
ให้ฟองก่อนจังไรจังไรอะค่ะ
อ๋อว่าชินจัง
อุ้ยน่ารักไปอุ้ย
กินไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยว
โอ้โห ดูเด็ดตักให้ผมขนาดเนี้ย
my god
ดูชีสดูชีส
อร่อยที่ tomato sauce เราด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีความหอม เพราะเราเอา tomato มาเข้าจากอิตาลีนะครับ
แต่เขาจะไม่ได้เป็นซอสมะเขือเทศที่มันแบบฉ่ำๆน้ำๆแบบไอ้นี่นะเขาอันนี้เขาจะทำแบบว่าแห้งๆเข้มข้น
ใช่ครับ ใช่ครับ เราต้องการรสจัดครับ เพราะว่ามันจะได้มีความนัวมากกว่า
โอ้
อย่างชีสเชฟชีสนี่คือเอามาจากไหนครับ
ชีสมอสซาเรลล่าผมเอามาจากอเมริกาครับ แต่ว่าตัว provolone เนี่ยจะสั่งมาจากอิตาลีนะครับ
มันไม่ใช่แค่อร่อยแค่ชีสแป้งคือดีมาก
แป้งเราหมักข้ามคืนนะครับ มันจะทำให้แป้งเรามีความกรอบ แล้วก็มี texture มากกว่าปกตินะครับ
อร่อยอ่ะ
ใครที่รู้สึกชอบชีสนะฮะต้องมาลองที่แรกในประเทศไทยนะของผมอะ
พิซซ่ามันเป็นพิซซ่าที่แบบดังจากเมืองชิคาโกอเมริกา
เพราะว่าผมมาเรียนจบจากชิคาโก
อ๋อเรียนจบจากชิคาโก
แล้วผมก็เลยมีความ memory ดีๆของผมที่อยากจะนำกลับมาสู่ที่เมืองไทย เพื่อได้แชร์ให้ว่าให้คนไทยได้ลอง deep dish pizza ด้วย
ก็เลยเป็นที่แรก
ใช่
ในประเทศไทย
เมนูอื่นต่อเลยไหม
อ่ะลองกินอาหารอุซเบย์ครับ มันต้องเริ่มจากอะไรก่อนเชฟ
แนะนำให้เริ่มจากสลัดก่อนนะครับ เพราะว่ามีความเปรี้ยว มีความหวาน แล้วก็จะมีความมัน แล้วก็มีพริกครับตัดเลี่ยน
ชื่อเรียกมันคืออะไรอะ
มันคือ pomegranate salad นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งของตุรกีเขาเรียกว่า ezme นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยจะมีความพิเศษที่มันหวานจากทับทิม แล้วก็น้ำทับทิม แล้วก็น้ำมันมะกอกจากเมืองนอก แล้วจะมีพริกกับมะเขือเทศทำให้มีความนัวตัดเลี่ยนด้วย เอาง่ายๆครับ เวลา describe ก็คือส้มตำแขก
เรียกง่ายๆเลยสมมติถ้ามาอยากกินนี่คือบอกเลยว่าส้มตำแขก
ใช่เลยครับ คือคนไทยจะเข้าใจรสชาติหมายถึงว่าจะเห็นภาพเวลานึกพอนึกไม่ออกอ๋อรสชาติไง อ๋อส้มตำแขก
สมมุติถ้ามากินเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า appetizer ที่ว่าทุกคนจะได้
ใช่
ก็คือเมนูอันไหน
อันนี้amuse-bouche ครับ ก็คือที่มาสั่งที่ร้านผมไม่ว่าจะยังไงก็ทุกคนก็จะได้หนึ่งคำครับ
Amuse-bouche
ตัวนี้จะเป็นแครกเกอร์ที่เราทำเองเรียกว่า matzo cracker นะครับ ตัวข้างบนจะเป็นโยเกิร์ตที่ทำใส่garlic confit pomegranate molasses แล้วก็เป็น olive oil นะครับ เกลือพริกไทย แล้วก็จะ top ด้วยวอลนัทกับ pomegranate sauce คือกินแล้วจะเรียกน้ำย่อยเปรี้ยวๆ หวานๆ อูมามิมันๆนะครับ
อันนี้นะ
ของว่างว่ะ
เป็น appetizer
มันคือแครกเกอร์ครับที่ทำเองครับ จริงมันเป็นแป้งแครกเกอร์ธรรมดาครับ
อ๋อ
แต่ว่าเน้น olive oil ครับ คือเป็นแป้งแครกเกอร์ที่ทำจาก olive oil มันจะมันๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็มีรสกระเทียม เพราะเราทำเป็น confit
มันเหมือนมันได้ความเปรี้ยวของโยเกิร์ตเนาะถูกไหมแล้วก็มันจะมีแบบเม็ดทับทิม
อืมอร่อย
ที่มันจะออกแบบหวานหวานๆหน่อยๆออกมาตัดกัน
ใช่ครับ
อร่อยอ่ะ
รู้สึกแบบมีความสดชื่นนิดนึงด้วยนะ
มันจะทำให้อยากกินต่อครับพอกินไปสักพักปุ๊บเนี่ยลิ้นข้างหลังมันจะทำงานแล้วมันจะเริ่มเปรี้ยวๆแป๊บๆๆพอมันเปรี้ยวปุ๊บอยากกินข้าวแล้ว
อ่ะเปรี้ยว
คือเชฟวางยาเราให้เราต้องกินต่อ
เออ
ใช่ครับเนี่ยจะได้ต่อได้คอร์สได้เลย ลองเริ่มจากสลัดเลยนะครับ ผมแนะนำให้เริ่มจากสลัดก่อนคลุกๆก่อนนะฮะจะได้
My God
อ๋อมันต้องคลุก
คลุกก่อนฮะจะได้มีความนัว
เชฟปรับมาให้ถูกปากคนไทยแล้ว
แต่กลิ่นจะไม่แรงฮะตัวนี้กลิ่นจะหอม
ส่วนผสมคืออะไรบ้างเนี่ย
มีพวกพริกมะเขือเทศพริกหยวก chili paste นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องเทศนิดหน่อยครับ แล้วก็เป็น herb
มันยังมีความส้มตำ
มันจะหวานหวานๆเปรี้ยว
ใช่นี่แค่ใส่มะละกอนี่เด็ดเลยนะ
ๆผมว่ามันจะเป็นอะไรที่สดชื่นช่วง summer
ใช่
ความเปรี้ยวนี่คือมันเปรี้ยวจากอะไรอะ
มันเปรี้ยวจาก pomegranate molasses มันคือน้ำทับทิมเข้มข้น แล้วมันก็มีน้ำมันมะกอก แล้วก็ใส่มะนาวนิดหน่อยด้วยครับ มันทำให้แบบมันอยากกินต่อ มันเผ็ดเปรี้ยวหวานมัน
อืม
ใช่เผ็ดเปรี้ยวหวานมันแล้วก็แบบโคตรสดชื่นอ่ะแบบสดชื่นมาก เมนูเกี๊ยวให้เชฟแนะนำหน่อยครับว่ามันคือเกี๊ยวอะไรยังไง
กินได้ค่ะ
เดิมทีเนี่ยเกี๊ยวหรือเส้นบะหมี่ดึงเนี่ยมันเป็นอาหารจากเอเชียกลาง พวกคาซัคสถานอุซเบกิสถาน หรือว่าซินเจียงมันเป็นอาหารแนวนั้นอยู่แล้ว อันเนี้ยมันเป็น original เลย ก็คือการที่เขาจะทำส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นแกะกัน คือแกะกับหัวหอมกับมันแกะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาหาได้ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มันเป็น Silk Road Trading สมัยก่อนก็คือเส้นทางสายไหม ดังนั้นอ่ะตัวเนี้ยก็จะมีความกึ่งยุโรปกึ่งเอเชีย ก็คือจะมีความเป็นเกี๊ยว มี sour cream นะครับ แล้วก็จะมี dill แล้วก็ chili oil ครับ
เส้นทางสายไหมก็เส้นอยุธยา
เออ ไปทางนั้นน่ะ กินปะล่ะใส่ไหมอะมึงอยาก
สายไหม
อ๋อ
เออโรตีสายไหม
กินปะล่ะ แต่อันนี้ข้างในมันเป็นแกะใช่ไหมคะ
เป็นแกะครับแต่ไม่มีกลิ่นเลยครับ เพราะว่าด้วยความหวานของ onion มันจะไม่มีกลิ่นเลย
อ้าวลองดิ เอาแล้ว
อ๋อ
เราแค่คลุกกับ sour cream แล้วก็ dill กับ chili oil ฮะ
เอาแล้วต้องท้าพิสูจน์แล้ว
คือเอยเป็นคนที่ไม่ชอบแกะเลยทุกคนเนื้อสัมผัส
เนื้อสัมผัสยังไม่เท่ากลิ่น เอางี้ดีกว่า
อ่า
คลุกเลยครับคลุกแบบ
เห็นป้าเขามีแบบมีอันอุ้ย
อ๋ออันนี้คือ
sour cream ป่ะ
sour cream
sour cream ครับ เพราะว่าเป็นความเป็นเอเชียผสมยุโรปเพราะอุซเบกิสถานแต่ก่อนเคยโดนยึดครองโดยรัสเซียนะ
อื ม
มันก็จะมีความเป็นเอเชียผสมฝรั่ง
เฮ้ยน่ากินว่ะ
อ๋อก็ต้องคือคลุกกับ sour cream อันนี้
ใช่ครับ เวลากินก็จะนัวขึ้นแล้วมันทำให้รสชาติมันหายกระด้างขึ้นนะฮะ
ขอลองก่อน
เอ้า
อ้าวไม่ชอบไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวค่อยว่ากันให้เขา
เฮ้ย
ไส้ตรงนี้
หอมว่ะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ข้างใน
อร่อย
จะมีความจุยซี่
ใช่ครับน้ำเกี๊ยวอยู่ด้วยใช่ครับ
เกี๊ยวอยู่ด้วยอยู่ข้างใน
น้ำอะไรนะ
น้ำเกี๊ยว
เกี๊ยว
อ๋อหูผมไม่ค่อยดี
เกี๊ยว ได้ยินเป็นน้ำเงี้ยว
เกี๊ยวแหละ
อ๋อ
เรากินได้ว่ะ อันเนี้ย
อยู่แล้วครับ
อร่อยอ่ะ
ก็คือความหวานนี่คือมันออกมาจากไหนอะเชฟออกมาจากเนื้อ
มาจากหัวหอมครับเนื้อแกะแล้วก็ความอร่อยมันอยู่ที่เป็นแกะ
หอม
ไหนเรา
ออสเตรเลียครับเพราะว่าแกะออสเตรเลียเวลาเลี้ยงเนี่ยมันจะมีความหวานธรรมชาติอยู่แล้วเทียบกับประเทศอื่น ต่อไปนะลองชิมขนมปังไหมครับ อันนี้เรียกว่าสมซ่าครับคล้ายๆพายกรอบครับเหมือนทำแป้ง
ไม่
puff pastry ครับ
แล้วข้างในมันมีเป็นอะไรครับ
เป็นไส้แกะผสมกับหัวหอมเหมือนกันครับ แล้วก็ราดซอสมะเขือเทศนะครับ
เปิดโลก
อันนี้จะเป็น fresh tomato sauce นะ เป็น uncooked นะครับเป็น
ดีมากพูดไอ้นี่
ต้องตักด้วยไหมครับ
ซอสมะเขือเทศที่ไม่ได้คลุกเลย เราไม่ได้เคี่ยวเลย
ต้อง
อ๋อ
เราปั่นสดครับ แล้วมันจะมีความสดชื่นมากกว่าอันที่คลุกแล้วอารมณ์เหมือนซาลซ่าครับ
มัน
แต่ว่ามันจะมีvinegar ตัดเยอะทำให้ตัดไขมันตัดเลี่ยนเวลากินครับ เลยครับใช้มือเลยครับไม่เป็นไรฮะ
คือเมนูนี้เชฟ
อุ้ยร้อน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 
วายสมน้ำหน้า
ร้อน
สม
ร้อน
จานล่างจานล่าง
น้ำหน้า
อ๋อยังไม่อุ่นมา
จานล่างจานล่าง
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า ร้อนมาอีก
ร้อนเนาะ
ร้อน
ไม่กล้ากินเลย
เฮ้ยเอาอุ่นๆกินได้
เหรอได้อ่ะ
น่ารัก
กินได้
จากกลิ่นแบบหอมมากอะ
มันมีความสดชื่นมันตัดเลี่ยนเพราะมันเปรี้ยว
น้ำพายอร่อยมากเลยอะ
อ๋อขอบคุณครับ
พาย
ต่อไปลองทานขนมปังดูนะครับ
อันนี้บางชื่อมันมีชื่อว่าอะไรนะครับเชฟ
ชื่อนนครับนน
เจฟแล้วข้างในคือมีอะไรไหม
ไม่มีไส้ครับ เป็นเนยเราทำเป็นสไตล์กึ่ง brioche กึ่งมันแกะครับ
อ๋อมีมันแกะด้วย
มีครับแต่เราใส่ไปตั้งแต่ตอนผสมแป้งแล้วครับ
อย่างนี้มันจะมีกลิ่นไหมครับ
ไม่มีครับทำให้อูมามิมากกว่าครับ
ถ้าใช้มันแกะเนี่ยเราใส่เนยด้วยไหมครับ
ฮัลโหล
ใส่ด้วยครับ ผมใส่ตั้งแต่ตอนตีแป้งเลยทั้งเนยทั้งมันแกะ
อ๋อ
ห้องน้ำไหน
โอ้ my god อันนี้เขาบอกว่าให้
อ่ะ
ขอบคุณครับ
จิ้ม นี่
เคยมากินเลยนะครับบาบาเนี่ย
อืม อร่อยอ่ะ
มันนัวครับ สามารถจิ้มนี้ได้ครับเนี่ย
อืม
แบบนี้ พอจิ้มแล้วมันจะนัวครับ
นั่น อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมครับ คือมันเค็มแต่มันไม่มาก แล้วมันก็เป็นความหนึบคือถ้าอบออกจากเตาร้อนๆแล้วฉีกอ่ะมันมากครับ
ใช่ แบบ
มันจะเป็นกึ่ง brioche กึ่งมันแกะ มันแกะเพิ่มอูมามิ brioche เพิ่มความ texture ความนุ่ม เพราะไขมันมันช่วยทำให้แป้งนุ่ม แล้วเราอบกับอุณหภูมิที่สูงเนี่ย จะได้ข้างนอกที่crunchy แล้วผมราดน้ำก่อนอบ มันจะทำให้มีข้างนอก crust มันสวย ต่อครับจะเป็นข้าวอุซเบกปิลาฟนะครับ
อันนี้คืออะไรอะไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาครับแล้วข้างๆเป็นข้าวห่อใบองุ่นเป็นแกะ
นี่
อันนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ใบ
ข้าวห่อใบองุ่นครับเป็นใบองุ่นดองเสร็จแล้วเรามาผสมกับไส้แกะที่เราไปผสมกับเครื่องเทศกับข้าวกับสมุนไพรเราไปต้มตุ๋นกับมะเขือเทศแล้วก็ตุ๋นด้วยเนยมันจะทำให้มีความอร่อยอูมามิแล้วก็มี
อ๋อ อืม อืม
seven spice
อย่างนี้เวลากินกินยังไงอะเชฟ
สามารถกินโดยตักข้าวแล้วกินข้าวโดมาด้วยกันได้เลยผมแนะนำให้กินตั้งแต่ข้าวแล้วก็ท็อปปิ้งนี่คือแกะตุ๋นแล้วข้าวจะเป็น feel เหมือนมันเหมือนข้าวมันไก่แต่เป็นข้าวมันแกะนึกออกไหมครับดังนั้นจะถูกปากคนไทยจะมีความหวานมีความหอมแล้วมันก็มีเบอร์รี่อยู่ข้างในด้วยครับ
อ่า ใช่ต้องตัก อะไร
อร่อยครับกินเปล่าๆก็อร่อยครับไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้นี่กินเปล่าๆได้เลยในตัวข้าวห่อใบองุ่นจะมีข้าวด้วยครับ
อ๋อมี แล้วก็นี่เนี้ย
ในใบองุ่นมีข้าวด้วย
ใช่ครับมันจะเป็นข้าวกับเนื้อแกะใช่ครับข้าวผสมเนื้อแกะครับเอาอร่อยครับมันจะกินแล้วเพราะตัวใบองุ่นดองมันจะเปรี้ยวอยู่แล้วครับ
อ๋ออันนี้คือข้าว
อืม
แล้วมันตัดเลี่ยงกับสิ่งที่เรากินเข้าไปทุกอย่างได้ everything jingle bell
ขอหนึ่งคำ
คำว่า เงียบ
จะมีความหวานของอะไรอะเชฟ
ใช่ไหม เป็นลูกเกดแล้วก็บาร์เบอรี่ครับบาร์เบอรี่ที่ผมเอามาจากอุซเบกครับเมืองไทยไม่มีขาย
ฟองลองเลยฟอง
อร่อยมากอะ
ต้องตักพร้อมข้าวใบองุ่นนะครับ
บอก
มันจะได้ feel
อืม
ผมด้วย
เพราะว่าผมคิดว่าอาหารอุซเบกเป็นอะไรที่คนไทยเข้าถึงง่ายสุดเพราะมันมีความเป็นเอเชียมีความเป็นยุโรปแล้วมันมีความเป็น
อร่อย
Middle East
เฮ้ยข้าวอร่อยอ่ะ
กึ่ง
นี่คือบาร์เบอรี่
อืม
ๆบาร์เบอรี่ครับแล้วเม็ดเล็กคือพริกไทยดำครับ
บาร์บารี่
บาร์ เบอรี่
บาร์เบอรี่ครับ
แบบว่า เครื่องเทศ
แล้วมันมีความหวานมันเป็นอะไรที่แบบคนไทยชอบมันจะมีความนัวหวานมันแล้วมันตัดเลี่ยนด้วยครับ
จานเนี้ยเป็นจานที่เอยกินแล้วรู้สึกว่าไม่ได้กินแกะ
เหมือนแกะแต่ไม่ใช่แกะใช่ไหมครับ
มันไม่ได้มีกลิ่นความเป็นแกะแต่มันนัวแบบอร่อยอ่ะ
ถือว่าเป็นอาหารเอเชียนะครับไม่ใช่อาหารแขกนะครับ
มีแป้งรสใบเตย
ก็อาจจะได้ครับถ้า request นะฮะ
พี่
ชอบกินนี้เปล่าๆ
จริงเหรอ
ต้องกิน
อืม
ต้องกินพร้อมไอ้ข้าวองุ่นมันจะมีตัดเปรี้ยว
รวมๆกันอันเนี้ย
แล้วพอกินไข่ต้มมันช่วยดักรสชาติความมันรสจัดไปไข่ต้มมันช่วยดักได้ครับ
ร้อยพรุ่งนี้รู้เรื่อง
แต่ทุกอย่างเนี่ยผมนำเครื่องเทศมาจากนู่นเพราะมันไม่มีที่เมืองไทย
อืม
ปกติคนไทยจะไม่ชอบกินยี่หร่าจะนึกถึงรักแร้ถูกไหมฮะแต่ว่าด้วยถ้าเป็นยี่หร่าที่มาจากประเทศแถบเอเชียกลางหรือยุโรปกลิ่นมันจะออกหวานหรือประเทศจีนก็นิยมใช้ยี่หร่าเหมือนกันดังนั้นอ่ะมันจะมีความหอมมากกว่า
อืม อืม
มันไม่ได้มาจากอีกโซนหนึ่งที่แบบเป็นเกรดที่มันไม่ได้ high quality
อืม
เจอเกรดที่ low quality ก็จะกลิ่นเหมือนรักแร้อยู่ที่พื้นที่ที่ใช้ครับ
ใช่ว่าทุกจานจะใส่ยี่หร่าหมดเลย
ใช่ครับเหมือนรู้เลยเนี่ยครับโอ้โหลิ้นดีมากนะฮะ
ทำ ใช่เดี๋ยวเมนูต่อไปคือ
เก็บรักแร้ไว้ไม่ล้าง
เมนูต่อไปคือชาชลึกเคบับครับชาชลึกหรือชิชลึกแปลว่าไม้เสียบครับคือเหมือนสมัยก่อนนะ
อ๋อ
นักรบเดินทางใช่ไหมครับเขาก็ต้องใช้เป็นดาบแล้วก็เสียบบาร์บีคิว
อ๋อแล้วก็ย่างกินอย่างนั้นเหรอ
มันก็เลยกลายเป็นชิชลึกเคบับใช่ก็มีเนื้อในกระเป๋าแล้วก็เกลือพริกไทยง่ายๆแล้วก็ย่างเลยแต่นี่เราหมักกับเครื่องเทศก็คือมีการหมักแล้วก็หมักกับหัวหอมซึ่งให้เนื้อมันนุ่มขึ้นแต่นี่มันเป็นส่วนขาอาจจะไม่นุ่มเท่า
อ๋อ
tenderloin แต่ว่า
อืม
อูมามิแน่นอนครับข้างล่างก็จะเป็นแป้งลาวาชกับพริกหนุ่มนะผมชอบกินพริกหนุ่มตัดเลี่ยนพริกหนุ่มย่าง
แล้วพริกแก่เป็นยังไงอะเชฟ
มึงไงพริกแก่อะ
แล้วก็จะมี onion สุมักครับสุมักจะมีความเปรี้ยวเหมือนมะขามก็คือเวลากินหัวหอมก็คือหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
อืม
แล้วพอเจอเนื้อก็คืออูมามิเปรี้ยวหวาน3อันเจอกันนะกินเปล่าๆหรือจะจิ้มโยเกิร์ตก็ได้แต่ผมแนะนำว่าให้กินเนื้อเสร็จแล้วต้องกินหัวหอมตามครับมันจะช่วยเพิ่มความหวาน
อืม เชฟแล้วอย่างเงี้ยสมมติเขาไม่ทานแกะ
ผมเป็นที่ convert คนให้กินแกะ
จะต้องกินแกะถูกปะ
ใช่ครับ เพราะว่าทุกคนกลัวกินแกะ แต่พอมากินร้านผมเนี่ยก็จะไม่กลัวอีกต่อไป เพราะว่าเราเปิดมา 5 ปีนะ ลูกค้าชอบเพราะว่าอาหารเมดิเตอร์เรเนียนหรืออาหารสไตล์ที่ผมทำเนี่ยมันเป็นการกำจัดกลิ่นโดยธรรมชาติแล้ว ด้วยคุณภาพออสเตรเลียที่เราใช้คือแกะที่แบบเลี้ยงอย่างดี
อืม
แล้วแกะมันไม่เครียดมันจะไม่มีกลิ่นแล้วเขาตอนมาแล้วก่อนจะไปนำไป
อืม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 
process นะครับ ทำให้แกะมันไม่มีกลิ่น ดังนั้นจะกินได้สบายใจไม่ต้องเครียดเลยครับ
อ่า อ่าฉันจะลอง เออกินได้กินได้เว้ย
ไม่มีสาบของเนื้อแกะอยู่เลย
ไม่มีผักเลยเฮ้ยไม่มีกลิ่นจริงๆคือถ้าไม่บอกว่าเป็นแกะบางทีกินยังไม่รู้เลย
สอบถามเชฟแล้ว
ก็จะคิดว่าเป็นเนื้อใช่ไหมครับ
แป้งข้างล่างนี่คือเอาไว้ทำอะไรครับ
ใช่นึกว่าเนื้อ
เป็นแป้งลาวาครับกินด้วยกันได้เลยครับ
อ๋อกินด้วยกันได้
อ๋อมันต้องกินด้วยกัน
เป็นแป้งที่เราเอาไปอบสดแล้วก็จะมีเนยราดข้างบนก็จะเป็นมันๆหวานๆหน่อยฮะต้องกินหัวหอมซูแมกด้วยครับ
หอมต่อ
เพราะว่ามันตัดเลี่ยนครับ
อืม
มันเป็นการของหัวหอมเปรี้ยวๆหวานเปรี้ยว
อืมหอมอร่อยจัดเลยอ่ะ
มันจะเปรี้ยวหวานนะ
อืม
แล้วก็ลองมะเขือเทศนี่ดูครับมะเขือเทศย่างแต่ละคนที่ไม่กินมะเขือเทศจะชอบอันนี้เลยเพราะว่ามันปรุงมาแล้วแล้วย่างเตาถ่านมันจะหวานแล้วมันจะละลายในปาก
ไม่แย่อะกินได้
เพราะมันหวานไงครับมะเขือเทศอ่ะมันไปคลุกแล้วมันจะกินง่าย
เอาต่อป่ะ
คือเราเป็นคนที่ไม่กินมะเขือเทศแต่กินน้ำมะเขือเทศไม่กินกล้วยสุกแต่กินกล้วยปิ้ง
เอา
แต่ถ้าอี
อันนี้มันคืออะไรอะเชฟ
ชาตุรกีครับ
อุ้ยสวยเนาะ
อ๋อนี่ชาตุรกี
เขาเรียกว่าอะไรนะคะเชฟ
Turkish Delight ครับ
กินได้เลยใช่ปะ
กินได้เลยครับไม่กินกับชา อัน
แต่หวานนะหวานเจี๊ยบ
นี้คือเป็นชาอุซเบกนะครับ ลองชิมดู
แต่เหมือนกับว่าถ้าเป็นของหวานของ
อืม อร่อยอ่ะ
ประเทศแบบอาหรับอย่างเงี้ยของหวานนี่จะหวานหวานถูก
หวานต้องกินกับ
อันนี้หวานน้อยอันนี้
ไหมเชฟ
ชา
แต่หวานกินกับชาไง
หวานน้อยครับ มันเหมือนโมจิมันจะให้คนไทยเข้าใจคือเหมือนโมจิครับ
ข้างในมันจะมีถั่วถั่ว
มีถั่ว
มีถั่วครับ เหมือนโมจิไส้ถั่วครับ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เหมือนฟูกัสก็ได้จะให้เรียกยังไงก็ได้ครับว่ามันคือหนึบๆครับ
ใช่เราชอบ
อร่อยอ่ะ
ลองทานชาอุซเบกด้วยกันนะ หรือทานชาตุรกีตัดเลี่ยน
เนี่ย
อ๋อตัวนี้หวานตัวนี้ไม่ใส่น้ำตาล มี2สไตล์นะ ชาดำล้วนกับชาอุซเบกนะครับ
ที่เราชอบอันนี้เหมือนล้างปากเลยเหมือนล้างแบบทุกอย่างอ่ะ
เออ
ดีอ่ะกินแล้วมันเหมือนแบบ
ล้างปาก
เออหาย
มันล้างปาก
คือจากอาหารที่มันมี fatty เยอะๆพอกินชาปุ๊บทุกอย่างเคลียร์หมด
อืม
อิ่มพอดีแล้วก็ล้างปากหมดเลย
อืม
เชฟฝากร้านหน่อยครับ
เออ
อ๋อ ก็สามารถมาทานที่ร้าน Fat Lamb ได้นะครับ พระราม 9 ซอย 45 นะครับ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ จะหยุดวันจันทร์ อังคารถึงศุกร์เราเปิดตั้งแต่ 5 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดเที่ยงถึง 4 ทุ่มครับ โทรจองมาได้นะครับ หรือจะตามเพจที่ Fat Lamb BKK ก็สามารถโทรมา booking ได้ครับ
อ่าแต่ส่วนใหญ่ต้องจองไหมคะ
แนะนำให้จองจะดีกว่าครับเพื่อได้ best experience นะครับ
ดีกว่าเดี๋ยวเผื่อเต็ม
เบอร์คือ 0614184545 นะครับ โทรเข้ามาได้เลยครับ
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วทุกคนบอกว่าเป็นมื้อที่แบบอร่อยนะ
ใช่อิ่มมาก
อร่อยมากแล้วก็แบบว่าเนื้อแกะที่นี่คือ
เปิดปสก
ดีจริงๆก็
กินจนง่วงไปเถอะไปเล่นเกมดีกว่า